มทรัพยากรธรณีนะคะ เพราะว่าเคยมีคนเนี่ยไปตั้งกระทู้ถามทางกรมเหมือนกันว่าอยู่ๆพื้นบ้าน ร้อนเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ทางกรมก็ชี้แจงเอาไว้ 3 ประการนะคะว่ามันอาจจะเกิดได้จาก 3 สาเหตุ 1 คือก๊าซมีเทนสะสมอยู่ใต้ดินจำนวนมากจนเกิดความร้อน
ครับ
2 คือร้อนจากไฟฟ้ารั่วแล้วมันลงดิน 3 ก็คือส้วมมันตันแล้วมันเกิดก๊าซมีเทนอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันไม่มีทางระบายออก มันก็เลยร้อนสะสมมาออกที่ใต้พื้นบ้าน ใต้พื้นศาลาพื้นโบสถ์อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ตอนนี้นะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทางอำเภอบึงสามพันเนี่ยทราบเรื่องแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่งคุณบุญเลิศบอกแบบนี้ว่า ก็ยังงงอยู่นะว่ามันเกิดจากอะไร ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะไฟมันรั่วลงดินหรือเปล่า แต่ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าให้ช่างอะมาเปลี่ยนจุดเดินไฟแล้วแต่ความร้อนมันก็ยังไม่หาย
อืม
ก็เลยฝากผู้สื่อข่าวในพื้นที่ให้ทำข่าวให้หน่อย
ครับ
หรือแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบให้ท่านหน่อย แล้วก็แก้ปัญหาให้หน่อย ร้อนถึงขั้นนั่งสวดมนต์ไหว้พระไม่ได้อะค่ะ
โอ้โห